สวัสดี ขณะนี้เป็นเวลากำลังเดินไปตลาด Go to market <laughs> กำลังเดินไปตลาดวันนี้แดดมาแล้วทุกคน เห็นยัง มีแดดแล้วเนี่ย วันนี้รถน้อยมากอะทุกคน ปกตินะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยที่ว่างเยอะแยะ มาเที่ยวกันได้เนี่ย ปกติเต็มหมดเลยนะ ไม่มีที่ว่าง พี่แดดมาแล้วเนี่ยคน แดดมาเยือน ก็มาวันนี้ก็ไม่ได้มาสายนะ แดดมา วันนี้ได้ช็อปแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะช็อปอะไร เพราะเมื่อวานอ่ะเขาถือไง คนจีนอ่ะ คนเชื้อสายจีนอ่ะ เขาห้ามซื้อของใช้ เมื่อวานก็เลยไม่ได้ซื้อ วันนี้ก็คาดว่า น่าจะซื้อนิดๆหน่อยๆนะ เพราะเดี๋ยววันนี้ต้องออกไปข้างนอกอะ ไปซื้อแฟนสักหน่อย ไปหาแฟน งวดก่อนก็ซื้อมานะแฟนอะ ไม่พอ <laughs> ต้องไปซื้อแฟนใหม่ ต้องไปซื้อพัดลมใหม่ อีกหนึ่งตัว เหมือนซื้อตุนเลยไหม เขาบอกว่าให้เปิดบิลได้ใช่ปะ คราวนี้เปิดใหญ่เลยนะ ซื้อใช้หรือยังไม่ใช้ไม่รู้อะ ซื้อไว้ก่อน เปล่าที่บ้านอะพัดลมเสียก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยน ไม่อยากซ่อม หาที่ซ่อมยาก เปลี่ยนซะเลย ราคาเบาๆ ไม่ได้ซื้อแบบแพงเกิน เป็นพัดลมแบบแขวนอะ ที่บ้านส่วนมากจะใช้พัดลมแขวน นั่นแหละ วันนี้ก็เลยต้องออกไปข้างนอก ไปช้อปปิ้ง นั่นแหละ ดูบรรยากาศ กับความเขียวของต้นไม้นะทุกคน วันนี้เขาก็มาออกกำลังกายกันนะแต่คนน้อย คนไม่เยอะ วันนี้ก็มาเม้าท์มอยนิดๆหน่อยๆ ยามเช้าทักทายเพื่อนๆ แบบเห็นหน้าเห็นตา เมื่อเช้านะ ไลฟ์สดนะ ไม่รู้จะใช้แอปอะไรอะ ใช้แบบธรรมดา หน้าดำมากอะ ทุกคน เป็นอะไรที่ดำมาก เพราะว่าอาจเป็นเพราะว่ายังไม่มีแสงแดดด้วย มันยังครึ้มๆอยู่อะ มันก็เลยยิ่งทำให้ดำเข้าไปใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวเซฮายขอตัวก่อนเด้อ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อน แค่นี้ เดี๋ยวเจอกัน